สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี
อากาศดีมากวันนี้
คือฝนสิตกเลยพี่น้องลมลมพายุเข้าอีกบ่จัก
มืดมืดเนาะ
ได้ยินว่าพายุสิเข้าแล้วมื้อนี้
คืออันเพิ่นข่าววิทยุมื้อเช้านี้ก็คือว่ามีฝนสิมาอีกเนาะ
เพิ่นว่าฝนสิตกมื้อนี้พี่น้อง
ตอนเช้าก็แดดจบดีเด้อพี่น้องบัดแลงๆมาหว่าง3โมงนี่แหละมีลมแบบนี้เลยลมแฮงๆเนาะแม่เนาะ
อืม
ฝนสิมาอีก
ตอนเช้าแดดฮ้อนๆ
รอบสองบ่จัก
ตอนเพลหาแดดฮ้อนฮ้อน
หลังจากที่ว่าฝนตกไปเทื่อหนึ่งแห้งเติบประมาณ1ชั่วโมงนะกะเดี๋ยวนี้ดินนะแห้งแล้วพี่น้อง ถ้าว่าตกมาอีกรอบนี้ก็คือสิ สุ่มกว่าเก่าเพราะว่าดินบ่ได้กินน้ำตั้งว่าดนเนาะแม่เนาะ
อืม
ตกมาลดกลืนไวขนาดเลย มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาหลังจากน้องๆกลับมาแต่ไปเที่ยว
แม่นแล้ว
ทะเล
แม่น
ม่วนบ่น้องน้อยโตเกียว
สุดยอดม่วน
สุดยอดเนาะ
ม่วนแฮงพี่น้อง
แฮง
ม่วนจนแบบเหงาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดินทางไกลหลายเนาะประมาณ800กิโลบ่น้องน้อยโตเกียว
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเลย
ไกลขนาดเลย
เบิดเบิดคืนบ่เดินทางหรือว่าจั่งใด
ทั้งวันเดินทางทั้งวันตั้งแต่เช้า
ทั้งวัน
ตั้งแต่เช้าจน
จนค่ำ
เวลาเที่ยวกับเวลาเดินทางตัวใดใช้เวลาหลาย
เดินทาง
เที่ยวเต็มๆนะมีแต่วันเดียวพี่น้องเดินทางนะ2
ฮะ
วัน
เดินทาง2วันคือไป 1วันมา1วันเนาะ
คันสิเว้าเนาะ แม่น
แสดงว่าเวลาเดินทางนี่ใช้หลายที่สุด <laughs> เวลาเที่ยวน้อยเดียว
แม่น เที่ยวจริงๆวันเดียวเองพี่น้อง
ฮะ
สมพรดาราเพิ่นมักขี่เครื่องบินไปเนาะ
แม่นเนาะ
แม่น 2 ชั่วโมงเพิ่นเว้านะพี่น้องแต่สะหวันนะเขตไปกรุงเทพเนาะ
มันประหยัด
2 ชั่วโมง
เวลาเนาะแล้วก็บ่เมื่อย
แม่น
มื้อนั้นเนาะโตเกียวอันลงคลิปเว้าว่าอันหยังก็แมวให้โชคเนาะ
ถูกหวยแมวให้โชคนะพี่น้อง
เออแม่นแหละ
โตเกียวเว้าเล่าแนวใดมื้อน่ะ
ป๊า พี่น้อง มื้อนั้นนะ
เออ
เลขที่น้องโตเกียวเว้านะอัน1145494 เนาะน้องโตเกียวถูก
เอาโตเกียวเว้าแบบนี้เลย
น้องโตเกียวถูกอัน94
เออ
110 บาทเนาะพี่น้องบัดแล้วมันออกหวยไทย9454ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นทั้งบนทั้งล่าง
ป๊าดโธ่พี่น้อง
พอดีโตเกียวบอกโชคก่อนมื้ออันหวยไทยสิออกเนาะ
แม่นแม่นเฮาลงคลิปก่อนหวยไทยสิออก
ถ้าว่า พ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดเพิ่นจับใจความได้มื้อนั้นนะเพิ่นถูก
โอ
แม่น้
โตเกียวเว้า14 54 94เนาะ
แม่นแล้ว
เพราะว่าก่อนเดินทางนะพี่น้องส่วนหลายแล้วน้องโตเกียวนะจะมีแนวมักให้โชคได้เวลาสิเดินทางก่อน1
เออ
วัน 2 วันนี่สิมีแนวมาบอกเลขพี่น้อง ก็เลยถูกมื้อนะบ่คิดแบบถูกหวยครั้งที่สองในชีวิตเลยพี่น้อง
เออโตเกียวแบบ
แม่น
บ่ค่อยได้ถูกหวยนะพี่น้อง
แม่น
ถ้าว่าบ่มีแนวมาให้โชคอีหลีก็คือบ่ได้ซื้อเฮาซื้อหวยบ่ค่อยเป็นดอก
แม่น
แล้วก็มีแมวมาอยู่นำเฮาเนาะแบบว่า เฮามาอยู่ตั้งแต่พีหั้นน่ะบ่คิดว่าสิมีแมวมาอยู่นำ แล้วก็แมวมันบ่ถืกกับหมาถ้าว่าเรือนใดเลี้ยงหมาแล้วค่อนข้างบ่อยากให้มีแมวเนาะแม่เนาะ
มันยังมาได้
แม่นขนาดหมาหลายแมวยังมาได้พี่น้องมาให้โชคเฮาอหลีเนาะ
เออ แม่น แสดงว่าเพิ่นอยากมาอยู่มาแล้วก็ให้โชคอีหลีพี่น้อง ออกหวยลาวก่อนสิมาออกหวยไทย
แม่น
ออกหวยลาวก็โตอันเลขอิหยังก็
94
94
หนึ่งละเลขลาวกับ94
แม่น
หวยไทยบนกับ94ล้าง54
ล่างก็54แบบว่าป้าให้โชคทั้งลาวทั้งไทยสาวสุเขาบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่อกใส่ใจโอ้ยเสียดายเนาะ
ถ้า FC ที่เพิ่นมักซื้อหวยนะพี่น้องคนที่เพิ่นเคยซื้อแล้วเพิ่นเคยให้เฮานะถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนั้นนะเพิ่นก็ซื้อเนาะ
แม่นเลยเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นเบิ่งคลิปโตเกียวเนาะ PFC ฝั่งไทย เพิ่นก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเพราะว่าแมวมาอยู่นำนะ ก็บ่แม่นว่าหาก็มาอยู่แล้วเคยให้โชคเทื่อนี้ เพราะว่าเคยมาอยู่แต่กี้ก็ให้โชคคือกันเนาะแม่เนาะให้โชคเอ้ยนางแน่ให้โชคสาวสุกแน่สาวสุกก็เคยอัน ซื้อเล็กแมวตอนนั้นก็ถืกพี่น้องถืกหน่อยหนึ่ง แมวเพิ่นมักให้โชค
บ่ได้ไปขออยู่ไสได้แมวค่ะเพิ่นอยากมาอยู่เฮือนหลังนั้นก็มาเอง
แม่นแบบว่ามาอยู่แล้วก็แบบ ไล่หนูพี่น้องคูณ แบบว่าตะกี้เนาะหนูแล่นวุ่นวันปานสวนสนุก
แม่น
เดี๋ยวนี้หาบ่ยินเสียงหนูเลยเงี่ยงหูพังกับบ่ยินเนาะน้องเนาะ
แม่นแล้ว
เบิดแล้วหนู และบ้านนี้ความโชคดีก็คือพี่ FC เพิ่นถูกหวยนำโตเกียว
น้องน้อย FC ถูกหวยน้ำเฮา
แม่นเพิ่นว่า
ดีใจเด้
เบิ่งคลิปโตเกียวอันเล่าเรื่องแมวมาอยู่และแมวให้โชคเพิ่นก็ตีอันออกมาหนนะแล้วเพิ่นก็ลองเสี่ยง94
พี่น้อง
94
เพิ่นเสี่ยงเพิ่นถูกงวดวันที่1
มีนา
มีนา พอดีโตเกียวยังเที่ยวอยู่มื้อนั้นพอดีเพิ่นถึกปุ๊บเพิ่นก็ทักมาตอนนั้นเย็นปั๊บเลยว่าเพิ่นถูกหวยเนาะโตเกียวอัน ไปทางใดเนาะเพิ่นว่ามีรางวัลสิให้เพิ่นว่า พอดีโตเกียวเที่ยวอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วเพิ่นก็โอนมาให้ตอนแรกมื้อนั้นเลยได้พี่น้องเพิ่นถูกได้50,000 บาทเนาะแล้วเพิ่นก็โอนมา นี่พี่น้องเพิ่นโอนมา
เยอะมาก
16,000 บาทเพิ่นโอนมาเนาะ คือเพิ่นได้ อธิษฐานไว้ว่า ถ้าเพิ่นถูกเลขเพิ่นจะผากมาทำบุญแล้วก็มาให้รางวัลครอบครัวเฮา
สิว่าแล้วก็ให้เงินเฮงเนาะพี่น้อง
แม่น ให้เงินเฮง
ภาษาบ้านเฮานะให้เงินเฮง
ให้เงินโชค
คนถือหวยแล้วเพิ่นให้คนอื่นนะก็คือให้เงินเฮงให้เฮาเฮงน้ำเพิ่นพี่น้องสาธุรอบหน้าขอให้เฮาถือเด้อ
ให้ไม่ว่าเฮงนำเด้อ
ขอให้ PFC เพิ่นถึกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดหน้ากะให้เฮาเฮงน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องก็ขอให้เฮาถืออีกแน่
แม่น
น้องโตเกียวก็ถูก110 บาทพี่น้องเอ้ยบ่เคยซื้อเลขหลายจักเถื่อได้พี่น้อง
ได้110 บาท
แม่น 110 บาท
แม่ก็ บ่เคยสิไปซื้อเลขว่าก็
บ่ค่อยได้ลิ้นหวยพี่น้องแบบว่าถ้าเพิ่นให้โชคเขาจังซื้อหั้นนะพี่น้อง
เออ
พอดีอันไปรับเอาแล้วเพิ่นก็หักค่าโอนประมาณเกือบ200เนาะค่าโอนพี่น้อง คือเพิ่นอธิษฐานไว้ว่าถ้าเพิ่นถูกเพิ่นจะฝากมาร่วมสร้างศาลาการประเรียนเนาะ คือเพิ่นได้ ฝากมาร่วมทำบุญ สร้างศาลาการประเรียน 5,000 บาท พี่น้องส่วนนี้ทำบุญ 5,000 บาทเนาะ
สาธุพี่น้อง
แล้วก็ ให้โตเกียวเป็นรางวัล ที่ เราลงคลิปแล้วเพิ่นถูกหวยนำ 3,000 บาท
ขอบคุณหลายๆเด้อ
กลับมาแต่เที่ยวกะ
ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ PFC งวดหน้าขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อให้ถูกหลายๆกว่าเก่า
โชคดี แม่นพอแต่กลับมากะโชคดีเลยเนาะ
ขอบคุณเงินเฮงเด้อ PFC
น้องน้อย 2,000 บาทน้องน้อยได้
ขอบคุณหลายๆเด้อ PFC
<laughs> น้องน้อยก็ได้ แล้ว PFC เนาะเพิ่นให้สาวสุกนะ 5,000 บาทเนาะพี่น้อง คือ เพิ่นให้สาวสุกไปซื้อของแซ่บๆมาเฮ็ดสู่ครอบครัวกินเนาะแต่ว่าสาวสุกยังบ่ทันได้เข้าไปในเมืองสวรรค์พี่น้อง เดี๋ยวเราสิมา ให้เงินน้องๆเพิ่นก่อนแล้วจึงสิเข้าไป ซื้อนำหลังเนาะ
เงินเฮงๆพี่น้องขอให้เฮงๆ
เอาแม่ว่าก็ได้ 1,000 บาทเด้อพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อให้เฮงๆรวยกว่าเก่าเด้อถึกชนะให้ถึกหลายๆเด้อ
จ้า
FC ลูกเด้อสาธุ
สาธุพี่น้อง
เอาคือสาวสุกได้5,000เนาะพี่น้องก็สิให้แม่เพิ่นอีก1,000พอดีเอาแม่เพิ่นก็ได้2,000คือสาวสุกก็ได้ให้น้องมิวนำเป็นค่านม500 บาทเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ให้น้องมิว500 บาท แล้วก็สาวสุกก็จะเก็บไว้แล้วก็จะเอาไว้ไปซื้อแนวแซ่บๆมาสู่ครอบครัวกินนำ โอ้ดวงดีกันทุกคนเนาะ PFC เพิ่นถูกหวยเฮาก็ดวงดีไปนำ
เราก็ได้เงินเฮงไปนำเลยพี่น้อง
แม่นแล้ว
ดีใจหลายๆพี่น้อง จังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ PFC ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อเนาะถูกหวยก็ยังฝากมาให้เฮาแล้วก็ฝากมาร่วมทำบุญ ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อทรัพย์เพิ่มพูนเพิ่มพูนโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้
ส
ส
อ
าธุขอให้เป็นจริง
าธุ
โดย ดีอกดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นดวงดีเฮาก็ดวงดีไปตามๆเพิ่นเนาะ
แม่นเฮาก็ได้เงินเฮงนำเพิ่นแล้วพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิเฮงนำเพิ่นแล้ว
เพิ่นทางทำบุญแน่
คือไปเที่ยวไทยนะเฮาก็
แม่น
ได้สิได้บุญหลาย
รู้สึกว่าโชคดีเด้ค่ะ เพราะว่าได้ไปกราบขอพรอยู่ที่อันเขาคิชฌกูฏนะพี่น้อง
อ๋อ เขาอันคิดสกูด
รู้สึกว่าดวงดีเลยตั้งแต่กลับมาพี่น้อง
เนาะ
แม่น
ว้าศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะบุญฮอดยอดถึงจึงไปได้เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์อหลี แม่นสาธุ
แม่น
เพราะว่ามันสูง
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
สูงแฮงอหลีแบบว่า บุญฮอดอหลีบุญหลายอหลีจั่งได้ไปนะอยู่ตั้งแต่สะหวันนะเขตพี่ก็ได้ไปฮอดเขาคิชฌกูฏเนาะพี่น้องสาธุ
แม่น ไกลแฮง
บุญฮอดยอดถึง
บุญแฮงบุญหลายไปแล้วจังได้เฮ็ด
พี่น้อง
น้องน้อยเบิ่งอันนี้นี่เพิ่นนอนนี่
ตอนนี้เนาะทางช่องสาวสุกกะได้ เขียนรายชื่อพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยฝากมาร่วมทำบุญผ้าป่าในครั้งนี้เนาะ พี่น้อง FC เพิ่นฝากมาสาวสุกรวมๆออกมาแล้ว ตอนนี้ ยอดอยู่ที่ 14,500 บาทเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เย้พี่น้อง
โอ้ยดีใจเด้แม่
ได้อัน
โอ้ได้หลายขนาดเลยพี่น้องยอดทำบุญผ้าป่าสามัคคีบ้านเฮาเนาะแล้วก็
หนึ่ง แม่น
ช่องน้องโตเกียวก็ เก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมา รวบรวมยอดให้ฟังที่ช่องสาวลาวเซโนแฟมิลี่เด้อพี่น้องว่ายอดได้เท่าใดแล้วเนาะถ้ามาลุ้นนำกัน
โดย เฮาก็จะอัปเดตยอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะฮอดบุญผ้าป่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่น
ในการร่วมทำบุญครั้งนี้ทำ100 200 300ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาโอนผ่านบัญชีเอื้อยหมีเนาะเฮาบ่ได้โอนผ่านบัญชีร้านรับโอน
แม่น
แม่นแล้ว
ถ้าว่าโอนผ่านบัญชีร้านรับโอนนี่เพิ่นจะบ่ค่อยรับยอดย่อย ถ้าว่า
อืม
ผ่านบัญชีเอื้อยหมีใครแน่แบบเอื้อยหมีเพิ่นรวบรวมไว้แล้วเพิ่นก็ จะนำมาให้บัดมื้อใกล้ฮอดบุญผ้าป่าหรือว่า โอนมาเป็น ยอดใหญ่มันก็สบาย
แม่น
มันจึงบ่ตกหล่น
แม่น
ก็รวมทั้งเงิน PFC เพิ่นฝากมา 5,000 บาทเนาะรวมใส่ออกมาเป็นยอดผ้าป่าช่องสาวสุข ในปัจจุบันนี้ 14,500 บาทเนาะ
สาธ
สาธุพี่น้อง
แลุ้วก็ หลวงน้าทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงิน มา นำเอื้อยหมีเนาะเพิ่นว่าให้สาวสุขและโตเกียว
แม่นเพิ่นโอนมาแล้วพี่น้องในช่องน้องโตเกียวเดี๋ยวสิให้ช่องสาวสุขอีก1,100ช่องละ 1,000เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้สาวสุข 1,100
แม่น แม่น ซองละ 1,000 เนาะเพิ่นจะให้อัน ทำกองบุญ
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ
ทำกองบุญคนละ 1,000 แบบว่าเฮาไปร่วม กองบุญนะเพิ่น
อืม
ประมาณนี้
อืม
คนละ1กองบุญ 1,000 บาทเนาะ
คือซื้อเครื่องกองบุญนะบ่แม่ซื้อแบบเป็นกองเลย
บ่แม่น
เป็นกองบุญบ่
เฮาสิถวายเป็นอัน
โมนำเพิ่นเลย
โม่อันนำเพิ่นเลยคนละพันเลยเอาเป็นเงินโม่เอาเนาะแม่เนาะจึงเก็บสร้างอันหลังคา
อ๋อ โม่กองบุญเนาะ
อืม
แม้ว่าในครั้งนี้นะทางชาวบ้านได้ปรึกษากันก็คือกองบุญนี่เฮาสิบ่เฮ็ดใหญ่อิหยังหลายพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีค่าใช้จ่ายหลายเนาะแม่เนาะ
อืม
คือที่ผ่านมาน่ะแบบค่าใช้จ่ายหลายอีหลีพี่น้องตอนบุญกฐินเนาะถ้าว่าเฮาไปเน้นเรื่องกองบุญซื้อเครื่องกองบุญหลายเนาะเน้นเอาแบบว่าปัจจัยมาร่วม รวบรวมสมทบจ่ายค่าสร้างเพิ่นดีกว่า
อืมแม่นแล้ว
ประมาณนี้พี่น้อง FC เพิ่นก็เคยแนะนำอยู่ว่าเรื่องกองบุญเนาะบ่อยากให้เฮ็ดแบบว่าใหญ่หยังหลาย เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสิหลายเวลาเฮ็ดบุญแล้วเนาะเรามาหักค่าใช้จ่ายออก
อืม
แบบว่ามันสิเปลืองไปทางกองบุญหลายได้บัดนี้หั้นนะแม่
ทำบุญโม่บุญว่าเป็นสร้างศาลาการเปลี่ยนเลย ก็ได้บุญหลายคือกันเลย
โดย ประมาณนั้นเลยสาวสุกาดีใจหลายๆที่พ่อแม่พี่น้อง FC ฝากมาร่วมทำบุญผ้าป่าในครั้งนี้เนาะพี่น้องเป็นบุญใหญ่หลายๆเนาะฝากมาร่วม100 200 300ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขอให้พระบ้านศาลาเชโนนี่คุ้มกวมเบิดพี่น้อง FC ไปทางใดมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อ
สาธุ
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้ร่ำให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อพี่น้อง FC เด้อลูกหลานสาธุ
โดย
สาธุพี่น้อง
สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศยังร่วมทำบุญสามารถติดต่อหาสาวสุขทางพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศถ้าว่ายังร่วมทำบุญผ้าป่าในครั้งนี้เนาะพี่น้องสมทบสร้างศาลาการประเรียนเนาะสามารถติดต่อหาสาวสุขได้ทาง QR Line หรือว่า Facebook สาวสุขเซโนได้เด้อสามารถร่วมทำบุญเข้ามาได้เรื่อยๆจนกว่าจะฮอดมื้อบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อถวายยอดผ้าป่าแท้ๆก็คือวันที่15มีนาปี2025เนาะประมาณนี้เลยก็อีกบ่พอเท่าใดวันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
แล้วก็ชาวบ้านก็สิน่าสิประชุมกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็สิประกาศบัดไกลฮอดมื้อแล้วก็ไผมีตองบ่มีดอกไม้บ่มีอิหยังก็เอาลงไปสมทบกันอยู่วัดเนาะแม่เนาะ
อืม
สมทบกันอยู่วัดแล้วก็หยิบตกแต่งนะพ่อแม่พี่น้องเป็นกองบุญรวมทุกคนในหมู่บ้าน
อืม
แม่นรวมเบิดเลยพี่น้อง
เลย
เพราะว่าเป็นผ้าป่าสามัคคีบ่มีเจ้าภาพเด้อพี่น้อง
แม่น และก็ทางหมู่บ้านเฮาเนาะแต่ละเฮือนแต่ละหลังคาเนาะจะได้เก็บเงินเฮือนละ 120,000 กีบ เพิ่นประชุมมื้อนั้นน่ะแม่ แล้วก็ข้าวเฮือนละ 2 กิโล ข้าวสารเนาะ เพื่อเอาลงไปรวมกัน แล้วก็ทำอาหารถวายเพลพระสงฆ์ ประมาณนี้ คือในหมู่บ้านสาวสุขนะพ่อแม่พี่น้อง หลังคาเฮือนน่ะประมาณอยู่ 45 หลังคา ทางพ่อเก๋เพิ่นเว้า 45 หลังคา
บ่ฮอด 50
บ่ฮอด 50 เนาะ คือว่าบางเทื่อมันแยกย่อยออกมาแบบว่าเฮือน แบบว่าอันแม่ลูกเขาเจ้าก็ไล่เป็นอันเฮือนเดียวหั้นเด้ แบบนั้น เบิ่งคือหลายๆ อยู่ แต่ว่าทั้งเบิดน่ะ 45 หลังคา
อยู่ครอบครัวพ่อแม่
แม่น ประมาณนั้นเลย ใกล้จะฮอดมื้อพู้นแหละ เพิ่นก็สิเก็บพี่น้อง ที่แรกนะ อันทางหมู่บ้านว่าเก็บเอาเงิน ข้าวนะบ่ได้เก็บเนาะ แล้วบาดนี้ข้าว ถ้าว่าเฮาสิไปซื้อหั้นนะพี่น้อง กระสอบหนึ่งมันเกือบ 700,000 ละเนาะ แบบสมมุติว่าเฮามาคูณให้อัน 45 หลังคา ยอดเงินที่เก็บ 120,000 มันได้อยู่ 5 ล้านปลาย เฮาไปซื้อข้าวกระสอบหนึ่ง มันก็สิเหลืออยู่อัน 4 ล้านปลายนิดๆ แล้วบัดนี้ของกินซี้นปูปลาอิหยังก็แพง แล้วมันสิบ่ได้อาหารหลาย อันเฮือนผู้ที่ว่าเพิ่นมีข้าวหลาย เพิ่นว่าสิให้ 5 กิโลพุ้นใด๋ <laughs> เอื้อยน้อยเพิ่นว่าสิให้ 5 กิโลเลย ข้าน้อยนะ เพิ่นว่าเพิ่นมีข้าวหลายเด้ ลูกใภ้อันป้าศรี กะประมาณนั้นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดสะดวกสาวสุขก็สิเข้าไปเบิ่งแนวแซ่บๆ มาสู่ครอบครัวกิน ว่าสิได้หยังมากินกะมาลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ร้านอาหารแซ่บก็ค่อนข้างอยู่ไกล ประมาณ 50-60 พู้นแหละ เพื่อเข้าไปฮอดในเมืองเนาะ ประมาณ 50-60 กิโลพี่น้องเอ้ย ส่วนอยู่เซโนหา บางมื้อก็มี บางมื้อก็บ่มี ประเภทอาหารทะเล บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะ คันว่าเข้าไปร้านสวรรค์ ที่ว่าเขาเจ้าหิ้วมาแต่ไทย โอ้ย หลายจนเลือกบ่ถืกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลายๆ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่ฝากมาร่วมบุญในครั้งนี้ และขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่ FC อีกครั้งเด้อเนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี
บาย